ในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปปรับปรุงฟาร์มเหล็กใหม่กันนะ อย่างที่เห็นด้านหลังเลย นี่คือฟาร์มเหล็กอันใหม่ที่เราสร้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอธิบายว่าทำไมผมถึงสร้างฟาร์มเหล็กแบบนี้ ได้แรงบันดาลใจมาจากไหน และมีสาเหตุอะไร ถึงจำเป็นจะต้องสร้างฟาร์มเหล็กใหม่ โอเคครับ และไปรับชมในซีรีส์ HamWorld อี พี ที่ สิบ กันเลยครับผม โอเคมาครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราต้องบอกสาเหตุก่อนว่าทำไมผมถึงต้องสร้างฟาร์มเหล็กใหม่อันนี้ เพราะว่าอย่างแรกเลยที่ผมสังเกตตอนผมสร้างฟาร์มเหล็กอันนั้นเสร็จอันที่ใหญ่มากๆอะเสร็จ มันกลับกลายเป็นว่าพอผมออกไปที่อื่น ผมกลับมาปุ๊บเหล็กมันไม่ขยื่นเลย คือเหล็กมันไม่แบบว่าไม่เพิ่มขึ้นเลย มันกลายเป็นว่าอ้าวแล้วที่เราสร้างล่ะแล้วที่เราทำไปล่ะ มันไม่ spawn เหรอ ผมแก้ปัญหาหลายอย่างครับ ทั้งการปรับ Optifine ในส่วนของตัวนี้ไปที่ Option ครับ Video Setting แล้วก็มาที่ Performance ตรงนี้จะมีในส่วนของเอ่อ Smooth World อยู่ มันจะไปเรียกว่าไง มันจะไปอุดในส่วนของเอ่อการ generate world ของ spawn ช้างอ่ะไม่ให้ทำงาน แต่ถ้าเราปิดปุ๊บมันจะทำให้ทำงาน ผมก็ปรับแล้วแล้วผมก็ลองดู มันก็ยังไม่ได้ผลครับ ซึ่งคราวนี้มันก็เกิดปัญหาขึ้นแล้วว่าเออทำยังไงดี ผมก็เลยลองย้อนไปดูครับ ลองถาม ChatGPT นี่แหละ ไปถามมันเลยว่า ChatGPT ลองย้อนการอัปเดตตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด ขึ้นมาหน่อยว่ามีอัปเดตอะไรเกี่ยวกับช้างบ้าง ผมก็ไปเจออันนึงครับที่สะดุดมากๆในส่วนของเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบจุดห้า ซึ่งมันบอกครับว่าการเปลี่ยนแปลงขนาด spawn ช้างครับ ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงในเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบ ครับ ขนาด spawn ช้างครับถูกปรับค่าเริ่มต้นใหม่อยู่ที่ สามคูณสาม ช้าง จากเดิมเคยเป็นที่ สิบหกคูณสิบหก ช้างอะคุณ โอ้ลดมาเยอะมาก ซึ่งหมายความว่าฟาร์มและกลไกที่เคยใช้ในพื้นที่ spawn ช้างแบบเก่าจะต้องถูกย่อขนาดลง หรือปรับเปลี่ยนให้พอดีในพื้นที่ที่เล็กลงนั่นเอง การย่อขนาด spawn ช้างนั้นทำให้ผู้เล่นต้องพิจารณาในการวางตำแหน่งฟาร์มเหล็ก ฟาร์มชาวบ้าน และระบบอัตโนมัติใหม่ๆ ให้อยู่ในขอบเขตเพียงแค่สามคูณสาม ซึ่งมันเนี้ยนึกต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 ึกไปตารางแบบ เอ็กซ์ โอ อะประมาณนั้นอะเพื่อให้ฟาร์มเนี่ยทำงานได้ต่อเนื่องเมื่อผู้เล่นไม่อยู่ในพื้นที่ ซึ่งมัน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 เหลือแค่นี้อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาไปดู ผมจะให้ดูจากที่สูงแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมขึ้นไปตรงนู้นแล้วกันอ่ะตรงนี้คือสูงสุดที่ผมขึ้นมาได้แล้ว เห็นปะว่าพื้นที่มันเหลือเพียงแค่เนี้ย เพียงแค่กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยครับที่ผมปูเอาไว้อะคือแบบมันเหลือน้อยมากเลยนะ จาก สิบหกคูณสิบหก คือมันไกลมาก เหลือแค่แบบ สามคูณสาม มันโอ้โหกักมากครับ แต่จริงๆมันมีคำสั่งที่เราจะเราสามารถขยาย spawn ช้างได้อยู่ แต่ในที่นี้ผมไม่สามารถทำคำสั่งได้ เพราะว่าเราอยู่ในโหมด survival อันเนี้ยครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ทับเกม mode game mode หนึ่งเห็นไหมก็ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าผมไม่สามารถใช้คำสั่งได้ เราอยู่ในแบบว่า game mode ที่เราไม่สามารถทำคำสั่งได้อะมันก็เลยทำให้ทีแรกผมจะโหลดในส่วนของตัว chunk loader มาละเอ่อเพื่อแก้ปัญหาทุกอย่างเลย แต่คิดไปคิดมา mod chunk loader มันทำให้เราสบายเกินไป มันอาจจะแบบว่าขาดความน่าเชื่อถือไปเลย ถ้าเราสมมติว่าโหลดมาใช่ไหมแล้วเราได้ mod ตัว loader ตรงนี้เราสามารถปรับ loader ตรงไหนก็ได้ ช้างตรงนี้ spawn นะ ช้างตรงนี้ทำงานนะ ช้างตรงนี้ทำงานนะ ซึ่งมันจะโกงกันไปหน่อย ผมก็เลย ต้องทำใจเคลียร์พื้นที่ใหม่หมดทุกอย่างเคลียร์มันออกให้หมดแล้วก็ มาจัดเตรียมตรงนี้ใหม่ครับในส่วนของนี่เห็นไหมผมขุดออกขยายไปอีกบอกเลยว่า ไอ้ตรงนี้นะแค่เคลียร์พื้นที่กับสร้างฟาร์มเหล็กใช้ไปประมาณสามวันแล้วเพราะว่าเวลาวันหนึ่งอ่ะผมมีเวลาว่างมาเล่นเอ่อ Minecraft เนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็ล่อไปกี่ดีเท่าไหร่วะ สิบสองชั่วโมงอะมันนานมันนานมากครับกว่าจะเคลียร์เสร็จจริงๆตรงนั้นผมต้องเคลียร์เพิ่มด้วยนะแต่เราผมก็คิดว่าเออเดี๋ยวเราสร้างฟาร์มหนึ่งให้เสร็จก่อนและเราจะไปตีบอสกันตีบอสในที่นี้คือเราจะไปตี Ender Dragon และไปตีอุ้ยขอโทษครับไม่ไม่ <laughs> โดนไปเราจะไปตี Ender Dragon แล้วก็ตี Wither กันซึ่งผมอยากตี Wither เพราะอะไรอยากได้ Nether Star มาทำตัว beacon beacon อ่ะของมันอ่ะแล้วเราจะได้ที่ขุดไวเราจะได้เคลียร์ออกให้หมดมันจะได้ขุดไวขึ้นสักทีอันนี้ก็คือหลักฐานครับที่ว่าผมเคลียร์นะเพราะมันยังเคลียร์ไม่หมดเลย เอ็น พี ซี ตรงนี้จริงๆผมจะเคลียร์โละให้หมดแล้วออกให้หมดเลยคือแบบว่าจะจัดการมันให้หมดก็น่าจะรู้นะว่าเราจะจัดการวิธีไหนนะครับตรงนู้นเห็นไกลๆไหมผมได้สร้างเป็นตัวเอ่อ villager farm แบบกระต๊อบเล็กๆหนึ่งซึ่งมันทำงานได้ดีมากเลยนะผม เอ เอฟ เค ไป สองถึงสามถึงสี่ ชั่วโมงอ่ะมันได้ villager มาประมาณนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับเพราะว่าในฟาร์มหนึ่งของเราเนี่ยมันใช้ villager ประมาณ สาม สี่สิบสอง ตัว แล้วก็ซอมบี้ที่หมุนวนอย่างนี้หนึ่งตัวโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูการทำงานของฟาร์มเหล็กของเรากันดีกว่าว่าทำงานยังไงและเดี๋ยวมาเปลี่ยนไปอีกโลกหนึ่งก่อน โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในโลก ครีเอทีฟ ที่ผมสร้าง iron farm โดยเฉพาะแล้ว ต้องบอกก่อนว่าผมได้แรงบันดาลใจผมไปปรับแก้ฟาร์มเนี้ยมาจาก YouTube ฝรั่งคนหนึ่งครับ เดี๋ยวให้ดูในตามนี้เลย ผมได้สร้างตามนี้ไว้ เออ ถ้าใครอยากได้ map นี้ เดี๋ยวผมจะเอ่อทิ้งลิงก์ Drive ไว้ข้างล่างให้ สามารถโหลดไปดูได้ครับว่าเออฟาร์มเหล็กมันสร้างยังไงเผื่อแบบผมอาจจะสอนไม่ละเอียดพอ ก็สร้างตามได้เลยครับนะ ก็จากยูทูบเบอร์ชาวฝรั่งครับ ชื่อ เดซิก ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องให้นะ แล้วก็เอ่อการปรับแต่งฟาร์มพวกนี้ผมได้แรงบันดาลใจมาจากสองคลิป นั่นคือฟาร์มเหล็กอันแรกเลยที่เราสร้างเป็นฟาร์มใหญ่ กับฟาร์มเหล็กอีกอันนึงที่เป็นฟาร์มเหล็กแบบเนี่ยใช้ เอ็น พี ซี แบบนี้มากระจุกรวมกันครับ สามารถไปดูที่ช่องได้ ไปสนับสนุนคอนเทนต์เบื้องต้นเอ่อเริ่มต้นได้ ซึ่งผมเอามาดัดแปลงอีกทีนึงทำให้มัน สามารถใช้งานในได้เพียงแค่ chunk เดียว และมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับฟาร์มขนาดค่อนข้างอาจจะไม่ได้ใหญ่แบบบูมเลย แต่ก็สามารถใช้ได้ครับ ก็ผมลองทำแบบสองชั้นแล้ว ผมว่าชั้นเดียว work กว่า เอ่อทำไมถึงชั้นเดียว work กะ work กะละอ่ะเดี๋ยวลองดูปั๊บเดี๋ยวลองลองดู golem ที่จะเกิดรอบนึงนะครับว่ามันจะเกิดกี่ตัว จริงๆสามารถทำสองชั้นได้ไหมผมว่าทำได้ และ golem มันเกิดเท่ากันไหมผมว่าปริมาณมันก็เท่าเท่ากันอะรอบนึงอาจจะเกิดสี่ถึงห้าหกตัวถึงหกตัวอ่ะเห็นป่ะข้างล่างเกิดแล้วหนึ่ง เห็นไหมมันจะเกิดแบบว่าเออเดี๋ยวผมผมอธิบายหลักการทำงานให้ฟังแล้วกัน ก็คือหลักการทำงานเนี่ยเอ่อชาวบ้านครับจะอยู่ในเป็นชาวเอ่อเป็นหมู่บ้านใช่ไหมอยู่ในกระจุกหนึ่งอะไรประมาณนี้ ซึ่งกระจุกหนึ่งมีประมาณสามตัว ซึ่งสามารถเรียกโกเลมได้ มันก็จะห่างกันในระยะประมาณสิบบล็อกครับอ่ะดู ก็คือเนี่ยระยะห่างระหว่างตรงนี้ถึงตรงนี้เป็นสิบบล็อก ซึ่งมันจะนับรวมกันเป็นหมู่บ้านหนึ่งกับหมู่บ้านสองแล้วตรงนั้นเป็นหมู่บ้านสามหมู่บ้านสี่เท่ากับว่าเอ่อในสี่หมู่บ้านเนี้ยมันก็สามารถเรียกโกเลมขึ้นเรื่อยๆประมาณสี่ตัวสูงสุด ซึ่งในระยะหนึ่ง ชังค์อ่ะผมพยายามทำให้ซอมบี้มันอยู่ตรงกลางแล้วแต่มันอยู่ไม่ได้ครับ เพราะว่า ชังค์หนึ่งเนี่ยมันมีระยะความยาวประมาณสิบหกบล็อก ซึ่งบล็อกตรงกลางอ่ะมันไม่เป็นบล็อกเดี่ยว แต่มันเป็นบล็อกคู่หรือสองคูณสองประมาณนั้น มันทำให้เวลาซอมบี้มันอยู่ตรงกลางตรงนี้เอ่อวิลเลเจอร์จะมองไม่เห็นอ่าเข้าใจไหมผมก็เลยทำให้ซอมบี้มันขี่รถรางครับ แล้วก็เออเคลื่อนไหวไปมานะ ซึ่งการเกิดโกเลมเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันในบางที เพราะบางทีหมู่บ้านนึงอะไรเงี้ยโกเลมสมมุตินะอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายอ่าให้ละเอียดเลยแล้วกันเผื่อแบบบางคนไม่เข้าใจก็อาจจะไม่เข้าใจต่อไป <laughs> นะครับอ่ะสมมุติว่าอ่ะโกเลมหมู่บ้านนี้ มันเผื่อไปเกิดขอบเขตของหมู่บ้านนี้ทำให้หมู่บ้านนี้โอ้จะว่าโอ้หมู่บ้านเรามีโกเลมแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพอมันจำปุ๊บมันกลับกลายเป็นว่าเอาหมู่บ้านนี้ไม่ต้องเสกโกเลมแล้วอะไรประมาณนั้น แต่หมู่บ้านนี้ก็แบบอ้าวโกเลมไปไหนแล้วอะไรเนี้ยไอเนี่ยก็จะ run ต่อไปประมาณนั้นนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะถ้าอ๋อผมก็ไม่ได้เก่งฟาร์มเหล็กอะไรขนาดนั้น แต่อันนี้คือเอาที่ผมเข้าใจ ถ้าผิดพลาดอะไรสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ครับเผื่อผมแบบว่าเข้าใจผิดนะครับ ก็พอซอมบี้มันหมุนวนมาถึงตรงนี้เห็นไหมอันนี้เกิดสองตัว มันก็น่าจะเกิดจากสองหมู่บ้านตรงนี้ เห็นไหมข้างบนเกิดอีกสองอะไรประมาณเนี้ยอุ้ยข้างบนเกิดสามเลยวะ <laughs> จริงๆอ่ะสร้างข้างบนอย่างเงี้ยคือเราสร้างแท่นแค่นี้พอครับ ถ้าจะสร้างเป็นชั้นสองต่อนะ เพราะว่าเราไม่ต้องสร้างน้ำเลย เราแค่วาง trapdoor ไปให้โกเลมมันเกิดตรงนี้แล้วโกเลมมันจะแบบอยากไปเอ่อฟัดกับซอมบี้ไง มันก็เดินเข้าหาซอมบี้แล้วมันก็ตกไปเองเออผมลองวัดดูแล้วครับว่ามันจะตกลงมาตรงนี้ไหมสรุปไม่นะ เพราะว่าแรงโน้มถ่วงหรือว่าเรียกว่าไงน้ำหนักตัวของโกเลมมันหนักอ่ะมันก็เลยทำให้เวลาตกมาครับ มันก็ตกไปแค่ตรงน้ำอ่ะเดี๋ยวรอมันเกิด อ่ะนี่เกิดแล้วเห็นไหมมันก็ตกไปครับ เห็นไหมว่ามันจะไม่เกินระยะบล็อกนี้แน่นอน ซึ่งสามารถสร้างไปชั้นต่อไปได้ไหม สร้างได้ครับผม แต่ผมไม่รับประกันว่ามันจะเอ่อพังไหมหรือว่ามันจะทำงานได้ดีขนาดนั้นไหม ผมว่าน่าจะทำงานได้ดีขึ้นนะ แต่เอาจริงๆ เอาแค่ชั้นเดียวก็พอแล้วครับ แล้วก็สร้างไปอีกประมาณ แปดถึงเก้า อีกอีก แปดเก้า ฟาร์มอ่ะ เพราะว่าในระยะขอบข้างนอกเนี่ยเราเว้นเราเว้นนะ ถ้าเราจะสร้างอีกฟาร์มหนึ่งเราเว้นครับ เห็นไหมครับว่าฟาร์มหนึ่งมันจะได้ระยะประมาณ ชังค์หนึ่งพอดี ซึ่งถ้าเราจะสร้างอีกฟาร์มหนึ่งเราผมแนะนำว่าเว้น ชังค์หนึ่งครับ แล้วก็สร้างไปอีก ชังค์หนึ่งโอเค เดี๋ยวหยุดก่อนตรงนี้ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันใหม่กับ spawn chunk ก่อนเลยละกันนะ อย่างแรกเลย spawn chunk มีขนาดแค่สามคูณสามซึ่งหมายความว่าจาก spawn chunk เริ่มต้นที่เราไปถึงออกมาเพียงแค่รัศมีหนึ่งบล็อก เข้าใจไหมว่ามันเป็นเก้าคูณเก้าครับ ไม่ใช่รัศมีออกมาสองบล็อก ซึ่งสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเป็นรัศมีออกมาสองบล็อก ซึ่งมันเกินระยะมา รอบหนึ่งอะท่านผู้ชมดูดีๆครับ มันเป็นแค่สามคูณสามนะ ไอ้ที่ผมทำเนี่ยคือมันกว้างเกินไป ฉะนั้นขอบที่ผม เอ่อเป็นส่วนเกินออกมาหนึ่ง ชังค์เนี่ย มันจะทำงานไม่ได้เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งจริงๆเรื่อง ชังค์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนิดนึง เดี๋ยวผมอาจจะทำเป็นคลิป short แยกอีกทีนึง แต่ผมมาบอกก่อนว่าตรงเนี้ยผมทำผิดในตรงส่วนแค่ spawn ช้าง แต่ส่วนฟาร์มเราสามารถเอาไปสร้างได้จริง ฉะนั้นผมจะต้องย้ายฟาร์มอีกแล้ว แล้วก็แต่ฟาร์มเนี้ยสามารถสร้างได้นะ เราเปลี่ยนแค่จากสร้างฟาร์มตรงกลางไปสร้างฟาร์มรอบๆแทนครับ เป็นในระยะประมาณ ชังค์เว้น ชังค์ครับผม โอเค ยังไงก็ตามให้เข้าใจแบบว่าตรงเนี้ยผมพูดในส่วนของ ชังค์ผิด แล้วก็การระยะผิดนะครับ ก็ให้รู้ไว้ว่า ชังค์มันแค่สามคูณสามนะ โอเค ไปรับชมกันต่อ แต่ว่าฟาร์มแบบเนี้ยข้อเสียมันมีไหม ข้อเสียของมันคือประสิทธิภาพมันอาจจะไม่ได้ max เต็มที่ อาจจะไม่ได้แบบสูงสุดขนาดนั้น แต่ผมว่ามันใช้งานได้มันใช้งานได้ครับผม รอบหนึ่งโกเลมจะเกิดเฉลี่ยประมาณ หนึ่งถึงสี่ ตัวครับ อย่างต่ำๆเลยคือหนึ่งสูงสุดคือ สี่ ตัว ก็ถือว่าค่อนข้างดี โอเค อันนี้คือผมอธิบายอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็โอเค เดี๋ยวเราสลับไปที่โลกปกติกันดีกว่า part นี้อยากจะมีสาระนิดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเผื่อแบบว่าคนอยากไปทำฟาร์มเหล็กตาม คนอยากจะเอาไปทำฟาร์มเหล็กแบบปรับปรุงของตัวเองก็ได้ หรือว่าคนอยากจะเอาฟาร์มเหล็กของผมเนี่ยไปทำในโลกของตัวเองก็ได้เหมือนกันครับ ก็สามารถเอาไปทำได้เช่นเดียวกันนะ ผมอาจจะไม่ได้สอนวิธีการสร้าง แต่เดี๋ยวผมจะทิ้งโลกที่ผมสร้างเอาไว้ให้เป็น drive นะครับในใต้คลิปนี้นะ ก็จะเป็นประมาณนั้นเลยครับในสองฟาร์มเหล็กตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวปิด ชังค์ก่อน ก็จริงๆมันเอาจริงทำงานมีประสิทธิภาพมากนะ ก็คืออ่ะเดี๋ยวผมให้ไปดู ในส่วนของแบบว่าบ้านตรงนี้เนี่ย ผมก็สร้างเป็นเรียกว่าข้างล่างก็เป็นตัวที่รวมเหล็กครับ อันนี้คือ ผมก็ เอ เอฟ เค มาค่อนข้างนานประมาณห้า หก หกถึงเจ็ดชั่วโมงก็ได้ประมาณมาโอ้ยวันนี้ลิ้นเป็น <laughs> ปากเป็นอะไรเนี่ย ก็จะได้มาประมาณนี้ก็คือค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แทบจะเต็มสองแถวเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นในส่วนของเครื่องที่เอาไว้แบบว่าเอ่อบดดอกไม้ให้มันออกมาเป็นปุ๋ยอะไรประมาณนี้ ข้างบนครับตรงนี้จะเป็นเครื่องคัดแยกครับผมก็ทำเหมือนตามที่เราเคยทำมาเออมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลย มาขึ้นมาครับชั้นสามครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เอาไว้เผาโกเลมนะเพื่อให้ part นี้มันไม่สั้นเกินไปเรามาอธิบายเกี่ยวกับฟาร์มเหล็กแล้ว เราอธิบายอะไรเพิ่มดีล่ะ เราอาจจะไปแบบวันนี้ เพราะว่า part หน้าเราจะไปสู้บอสกัน ซึ่งบอสตัวแรกที่เราจะไปสู้นั่นคือ Ender Dragon ครับ เอ่อขอบอกก่อนว่าจริงๆ part สิบเนี่ยผมมี footage ถ่ายเรียบร้อยแล้ว แต่ด้วยความที่ว่าผมต้องมาถ่ายใหม่ ผม footage ที่เอ่อถ่ายไปแล้วอะผมไปหา Ender Dragon เรียบร้อยแล้ว แต่ด้วยความเอ่อ <laughs> เอ่อ อาจจะประมาทนะครับ ก็ <coughs> ตกโลก ตั้งแต่ที่เราไป Nether เลยก็คือไป Nether ปุ๊บ ต่อบล็อกไปได้นิดนึง แล้วก็ตกโลกนะครับ ของหายหมดเลย ซึ่งผมก็ต้องมา enchant ใหม่ทุกอย่างนี่คือไปฟาร์มมาแล้วนะ นานมากครับ ก็คือดาบปราบผี plus ปกติจะชื่อแค่ดาบปราบผีใช่ไหมอันนี้ก็เป็นดาบปราบผี plus อะไรอย่างนี้ หรือว่าจะเป็นอันนี้โชคชัยสาขาสองครับ ปกติก็ชื่อแค่โชคชัยเนาะ อันนี้ก็เป็นสาขาสองอันที่สองไง เห็นไหมว่าอันนี้ก็ไปเปลี่ยนชื่อมาไปเอ่อทำอะไรมานะครับจนได้แบบนี้มาเนาะ อาหารครับไก่ผมไปแลกกับ เอ็น พี ซี มา บอกเลยว่าไม่ต้องทำฟาร์มแล้ว <laughs> ไม่ต้องทำฟาร์มอาหารแล้ว ไปแลก เอ็น พี ซี ดีกว่า ได้ Emerald แล้วอะโอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะเอ่อ part หน้าเราจะไปหา Ender Dragon กันใช่ไหมไปหา Ender Dragon ผมกะว่า part หน้าไปหา Ender Dragon สู้ Ender Dragon เสร็จตามหาปีก แล้วก็ตามหาเรืออะไรอย่างนี้ ถ้าเวลาน่าจะหมดพอดี แล้วก็ part นู้นครับ part ต่อๆไปก็จะเป็นสู้กับ Wither เราก็จะเอาในส่วนของ Ender Star Ender Star ในส่วนของมันเรียกว่าอะไรวะ Nether Star วิเอ้ยไปไป Nether Star ซะละ <laughs> Wither Star Nether Star อะไรวะ อะไรสักอย่างอะของมันอะที่มัน drop ออกมาแล้วเราจะไปทำ beacon กันนะครับ ก็ประมาณนี้เราก็จะเรียงไทำลายประมาณนี้แล้วกันเนาะทำเสร็จปุ๊บเราก็จะไปทำฟาร์มอ้อยต่อไปทำฟาร์มอื่นๆต่อครับ ให้โลกเราเนี่ยมันเจริญมากขึ้น <laughs> นะครับ โอเค ระหว่างที่เราเดินทางกลับบ้าน เรามาพูดถึงดีกว่าว่าเราจะทำยาอะไรบ้าง ยาที่ผมจะทำก็จะมียาทั้งหมด สาม อันด้วยกันครับ ก็จะเป็นยา Strength ยา Speed แล้วก็ยา Feather Falling ครับ ก็คือเป็นยาตกจากที่สูง แล้วก็ยาเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ ยาเพิ่มตีแรง สาม ยาตัวนี้ โดยสิ่งที่ต้องใช้คือจะมี Phantom b e n b e มีเอ่อ Sugar แล้วก็มีในส่วนของอะไรวะที่มันใช้กับ Strength อะจำไม่ได้อะเอ่อแตงโมทองปะเดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึ่งอ๋อไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เอ่อในส่วนของแตงโมทอง แต่เป็นเป็นอ๋อผงไฟเบรสโอเคไม่ยากไม่ยาก ฉะนั้นเราทำเลยแล้วกัน ก็คือเราจะต้องเตรียมอ่าอ้อยมาหนึ่งครับ แล้วก็ Phantom Benbray อยู่ไหนวะ เก็บไว้ไหนเนี่ย อ๋อ นี่ไง อีกหนึ่งครับ แล้วก็ Blaze ต้องใช้เอามาสักสองอันละกันเผื่อไว้เนาะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือจะมีเอ่อ redstone กับ glowstone redstone ครับคือขยายเวลาก็คือขยายเวลาการทำงาน ส่วนของ glowstone ก็คือเพิ่มระดับความเข้มข้นก็คือเพิ่มระดับน้ำยา ฉะนั้นเอ่อที่เราจะใช้จริงๆก็จะเป็น glowstone หนึ่งแล้วก็ redstone สองประมาณนั้น เพราะว่าเอ่อน้ำยา strength อ่ะผมอยากให้เพิ่มระดับไปเลยให้แบบตีแม่งเอาให้ Ender Dragon ร้องอ้ากอ่ะ <laughs> ให้แม่งร้องอ่ะ แล้วเราครับก็จะเอาขวดน้ำที่เราเพิ่ง craft มาเนี่ย มาตักน้ำในคลองครับ ซึ่งมีเอ่ออะไรบ้างก็ไม่รู้นะอยู่ในน้ำ <laughs> เราจะเอาไปปรุงยากันนะครับเอ้ยลืมอีกอย่างหนึ่งได้ไงที่สำคัญที่สุดในการปรุงยานั่นคือ Nether wart อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องในกล่องข้างบนเรามีอยู่แล้ว เพราะว่าใน part จริงๆในฟุตที่เราจะเอาลง อี พี ซี ที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วพอผมไปตายอะไรเงี้ยผมก็ได้เอามาทำยองทำยาเรียบร้อยละแล้วก็วางกงวางกล่องไว้ตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว มันก็เลย <laughs> ต้องมาทำใหม่ จริงๆเนี่ยมียาตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมอันนี้คือหลักฐานชัดเจนมากนะ แล้วก็ขุด Nether Wart มาสักนิดนึง เนี่ยโคตรชอบเลยห้องเนี้ยผมชอบห้องนี้มากเลยนะ มันดูกว้างใหญ่ดูแบบเป็นห้องแม่มดอะ <laughs> มาแล้วก็จะใส่ Nether Wart ไปแล้วก็หนึ่ง สอง สามโอเคครบ แล้วก็อันนี้เป็น Nether Wart ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแปล sugar มา แปลผง blaze มาโอเคเราก็รอไปครับผม โอเคเสร็จเรียบร้อย เอายาแล้วก่อนดี เอาเป็น Phantom Membrane ก่อนละกันเนาะก็ใส่ไปครับ โอเคใส่เรียบร้อยก็จะได้เป็นน้ำยา slow falling มาครับผมเมื่อน้ำยา slow falling เสร็จเราจะขยายระยะเวลาในการทำงานมัน เราก็ใส่ redstone dust ไปเลยครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยก็จะได้เป็นน้ำยา slow falling สี่ นาทีมาทั้งหมด สาม ขวดนะครับ แล้วก็จะเอาขวดน้ำยัดไป แล้วก็ใส่ไปเพิ่มครับผมอีกอันหนึ่งปั๊บโอเค Nether Wart เรียบร้อย โอเคครับก็เสร็จปุ๊บจะได้เป็นอะควากอะไรเนี่ย <laughs> อ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไรสักอย่างนะครับ เราก็จะใส่นี้เสร็จปุ๊บเราก็จะใส่อะไรดี เอา sugar ก่อนละกันนะครับผม โอเคพอเสร็จแล้ว อันนี้มีน้ำยา speed ใช่ไหมเราก็จะเพิ่มระยะเวลามันไปดีป่าวะหรือว่าเพิ่มระดับมันดี เพิ่มระยะเวลาแหละเนาะก็เอาเป็น redstone ใส่ไปครับ โอเค โอเค เราก็จะได้น้ำยา speed ระยะเวลามา แปด นาทีโอ้โหนานมากนะ จริงๆ น้ำยา speed ผมเอาไปแค่ สอง ขวดก็น่าจะพอครับ แล้วก็น้ำยาสุดท้ายครับ น้ำยา strength เราก็ใส่ Nether Wart ไป โอเคเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็น under มา แล้วก็ใส่ blaze powder ไปครับผม เอ้ยไม่ใช่ดิทำไมไปใส่นั้นอ้าวใส่ใส่ในนี้โอเคโอเคครับ เราก็จะได้น้ำยา strength มา สาม นาที ไม่พอ คือ สาม นาทีมันพอแหละ แต่แบบมันบวก damage แค่สามอะมันอาจจะแบบไม่จุใจเรา แล้วก็ใส่ glowstone dust ไปครับ โอเคเสร็จแล้วก็จะบวก damage เป็น หก ครับโอ้เหนาะเนาะเลย ก็คือดาบ damage เราเท่าไหร่อะ damage เจ็ดบวกอีก หก ก็ สิบสาม ว้าว ใช้ได้เลยนะอันนี้เรามีโอ้น้ำยาเยอะ น้ำยาเยอะดีแล้วเนี่ย โอเค part นี้ก็น่าจะจบเท่านี้ก่อนละกัน อาจจะเป็น part สั้นๆ ที่มาอธิบายเกี่ยวกับฟาร์มเหล็กนะครับ อี พี สิบ เดี๋ยว อี พี ที่ สิบเอ็ด เราจะไปบุก Ender Dragon กันครับผม ยังไงก็ตาม ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ คนละไลค์ครับ แล้วถ้าอยากติดตามซีรีส์นี้ไปเรื่อยๆ หรืออยากติดตามซีรีส์อื่นๆไป ก็สามารถกด Subscribe ให้ผมได้ครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆ ที่จะเป็นคลิปใหม่ๆลงมาเรื่อยๆครับผม โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกัน part หน้าครับผม